สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาไปชมรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Ford นั่นคือ Ford Aspire สองพันยี่สิบหก ซึ่งเป็นรถยนต์ซีดานขนาดกระทัดรัดที่ได้รับความนิยมอย่างมากในตลาดเอเชีย แม้ว่าในประเทศไทยยังไม่มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ แต่เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับรถรุ่นนี้กันครับ Ford Aspire สองพันยี่สิบหก เป็นรถยนต์ซีดานขนาดเล็กที่มีความยาว สามพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่ มิลลิเมตร และมีระยะฐานล้อ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร มีความสูงจากพื้นถึงใต้ท้องรอเรือถอถุง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่ มิลลิเมตร ซึ่งเหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองและถนนที่มีสภาพไม่เรียบ ภายในห้องโดยสารสามารถรองรับผู้โดยสารได้ ห้า คนพร้อมพื้นที่เก็บสัมภาระที่เพียงพอสำหรับการใช้งานประจำวัน ในด้านขุมพลัง Aspire สองพันยี่สิบหก มีเครื่องยนต์ให้เลือกหลายแบบรวมถึงเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดสอง ลิตร วี ซี ที ที่ให้กำลัง แปดสิบหกจุดแปด แรงม้าและแรงบิด หนึ่งร้อยสิบสอง นิวตันเมตร เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร วี ซี ที ที่ให้กำลัง หนึ่งร้อยสิบจุดห้า แรงม้าและแรงบิด หนึ่งร้อยสามสิบหก นิวตันเมตร รวมถึงเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งจุดห้า ลิตร ที ดี ซี ที่ให้กำลัง เก้าสิบแปดจุดหก แรงม้าและแรงบิด สองร้อยสิบห้า นิวตันเมตร ซึ่งทั้งหมดนี้มาพร้อมกับระบบเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด และบางรุ่นมีตัวเลือกเกียร์อัตโนมัติ ในด้านความประหยัดน้ำมัน Aspire สองพันยี่สิบหก มีอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ดีเยี่ยม โดยรุ่นเบนซินมีอัตราการสิ้นเปลืองเฉลี่ยประมาณ สิบแปดจุดหนึ่งหก กิโลเมตร ลิตร ส่วนรุ่นดีเซลมีอัตราการสิ้นเปลืองเฉลี่ยสูงถึง ยี่สิบห้าจุดแปดสาม กิโลเมตร ลิตร ซึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถยนต์ที่ประหยัดน้ำมันและมีค่าใช้จ่ายในการใช้งานต่ำ ในด้านความปลอดภัย Aspire สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส และ อี บี ดี ถุงลมนิรภัยคู่หน้าระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันและโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรงเพื่อให้ความมั่นใจในการขับขี่และปกป้องผู้โดยสารในกรณีเกิดอุบัติเหตุ สำหรับราคาของ Ford Aspire สองพันยี่สิบหก ในประเทศไทยยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ แต่หากพิจารณาจากราคาของรุ่นก่อนหน้าใน india ราคาน่าจะอยู่ในช่วงประมาณ ห้าจุดห้า ถึง เก้าจุดหนึ่ง แสนรูปี ซึ่งเมื่อแปลงเป็นเงินบาทจะอยู่ที่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น ถึง สี่แสนสองหมื่น บาท อย่างไรก็ตามราคาจริงอาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับภาษีนำเข้าและค่าใช้จ่ายอื่นๆ แม้ว่า Ford Aspire สองพันยี่สิบหก ยังไม่มีการเปิดตัวในประเทศไทย แต่ด้วยคุณสมบัติที่น่าสนใจและราคาที่คุ้มค่า รถรุ่นนี้อาจเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถยนต์ซีดานขนาดเล็กที่ประหยัดน้ำมันและมีความปลอดภัยสูงหากมีการนำเข้าหรือเปิดตัวอย่างเป็นทางการในอนาคต เราจะนำข้อมูลมาอัปเดตให้คุณทราบอย่างแน่นอน ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้ หากคุณชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปครับ